เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Project Slayer และในคลิปนี้นะครับพี่จะมาสอนน้องๆคุณผู้ชม ลงดันรถไฟนิรันดร์นั่นเองนะครับส่วนหนึ่งในคลิปนี้นะครับตัดมาจากส่วนหนึ่งใน stream นะครับฉะนั้นใครที่ไม่เคยดู stream พี่นะครับพี่ stream ทุกวันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับบนช่อง YouTube ช่องนี้นี่แหละนะครับโอเคครับถ้าใครพร้อมที่จะรับชมคลิปนี้แล้วไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับร้าน Devil Noob Shop ร้านดีๆราคาโดนๆที่มาพร้อมกับบริการหลากหลายมีทั้งบริการ ไอ ดี ไก่ตันบริการปั้น ไอ ดี Blox Fruits ให้ตึงและยังมี gift game pass พร้อมเติม Robux จบครบในร้านเดียวสนใจใช้บริการลิงก์ด้านล่างนะครับร้าน EZCry Store
ร้านแจ่มแจ่มไก่ตันราคาคุ้ม
Game pass ระบบ gift ภายในห้านาที
เรทดีราคาโดน
และบริการอื่นๆอีกมากมายลิงก์ใช้บริการด้านล่างนะครับโอเคครับตอนนี้พี่อยู่ใน dungeon รถไฟนิรันดร์แล้วนะครับวิธีการเข้า dungeon นี้มาคุณผู้ชมจะต้องซื้อตั๋วรถไฟก่อนนะครับราคาตั๋วรถไฟเนี่ย ห้าพัน เวนนั่นเองนะครับเอ่อวิธีการซื้อหรือว่าสถานที่ที่จะไปซื้อนะคุณผู้ชมสามารถย้อนไปดูคลิปที่แล้วของพี่ได้นะครับคลิปที่สอนเกี่ยวกับการซื้อตั๋วรถไฟนั่นแหละนะครับคุณผู้ชมเมื่อซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะครับก็ให้มาตามเวลานะฮะเวลาเท่าไหร่อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะเราว่าพี่มาตอนที่มันมีเสียงรถไฟตลอดเลยนะครับก็คือถ้ามีเสียงรถไฟเนี่ยก็คือ dungeon นี้เปิดนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด่านแรกนะครับจะมีด้วยกันหลายด่านมากๆเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่จะอธิบายไปแต่ละด่านเลยนะและแต่ละด่านเนี่ยมันจะมีกิมมิคหรือว่าเทคนิคต่างๆของแต่ละด่านด้วยนะอย่างเช่นด่านนี้นะครับก็แนะนำว่าให้มากันหลายๆคนนะคุณผู้ชมแนะนำนะวิธีการลงดันรถไฟเนี่ยลงหลายคนนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับแนะนำว่าใช้ปราณหมอกนะครับมันจะลงง่ายที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้ปราณหมอกนะครับใช้อสูรหรือว่าใช้อะไรก็ตามนะครับดูตามพี่ได้เลยนะก็ตามนี้แหละครับคุณผู้ชมครับแบ่งกันเป็นฝั่งเป็นโซนนะฮะแบ่งกันดีๆนะครับช่วยกันกำจัดเนาะมอนมันจะมาทั้งหมดนะครับประมาณสี่ทิศได้นะประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็แยกกันต่อสู้ให้ดีนะครับอย่าให้มันหลุดมาได้นะถ้าหลุดมาได้เมื่อไหร่เนี่ยบอกเลยว่าลูกไฟอันนี้แตกง่ายมากๆเลยนะครับมอนตีแรงมากคุณผู้ชมดูในคลิปดิครับตอนนี้ลูกไฟเลือดเหลือหกแล้วนะครับเกือบไม่ผ่านเอาจริงคุณผู้ชมก็ป้องกันจนกว่าเวลามันจะหมดนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อเวลาหมดแล้วก็คือผ่านนะครับเวลาเหลืออีกสิบห้าวิแล้วนะครับไม่ยากนะถ้ากันกันดีๆนะฮะแต่ถ้ากันไม่ดีบอกเลยว่าอันนี้แหละเป็นด่านที่ยากที่สุดแล้วนะครับก็เป็นไปได้นะแล้วว่าถ้าไม่ผ่านด่านนี้ด่านต่อไปคุณก็ไม่ได้ไปนะฮะโอเคกันเรื่อยๆครับโอเคตรงนู้นตัวหนึ่ง โอ้ เฮ้ยผ่านด่านนี้ปุ๊บเราก็จะมาโผล่ในรถไฟนะครับด่านที่สองนะครับให้เราเนี่ยปกป้องประชาชนนะครับจาก monster พวกนี้ monster ก็จะมาเรื่อยๆนะครับทั้งสองขบวนเลยเรียกว่าสองขบวนดีไหมเรียกสองโบกี้แล้วกันนะคือคนจะมียี่สิบห้าคนนะครับกันให้ได้เหลือรอดสักคนหนึ่งก็จะผ่านนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าไม่รอดเลยก็คือ fail ไม่ผ่านนั่นเองนะครับวิธีการการง่ายๆนะครับให้แยกคนนะครับถ้ามากันเยอะๆนะเป็นโบกี้หนึ่งและโบกี้สองนะครับอ่าแล้วก็โจมตีป้องกันไปเรื่อยๆหนึ่งวิโอเคผ่านแล้วเหรอเอาดีเอาว่าจะจอยพี่เหรอจะจอยพี่ก็คือสมัครสมาชิกนะครับแล้วก็เข้าไปเอา เซิร์ฟวีในชุมชนได้เลยนะครับชุมชน YouTube นะเมื่อผ่านเสร็จแล้วนะครับให้มารอที่ประตูตรงนี้นะครับและมากดตัว E รอเลยนะคุณผู้ชมในตอนนี้เรามาถึงด่านที่สามแล้วนะคุณผู้ชมสำหรับด่านที่สามนะครับภารกิจง่ายๆเลยให้ฆ่าบอสเอ็นมุนั่นเองนะครับและวิธีการฆ่าบอสเอ็นมุนะครับจะมีสอง phase ด้วยกันอันนี้เป็น phase แรกนะครับจะให้เราสู้บนขบวนรถไฟเนาะให้เราสู้ทำ damage ใส่บอสเอ็นมุไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ไม่ยากเลยนะครับแต่จะยากก็ต่อเมื่อคุณตกรถไฟนะครับมันจะตกรถไฟได้นะห้ามตกรถไฟนะครับพยายามทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับเลือดน้อยก็เติมเลือดนะครับไม่ยากเลยจริงๆนะทำ damage ให้บอสเอ็นมูเนี่ยเลือดเหลือประมาณ ห้าพัน นะครับถ้าจำไม่ผิดนะมันก็จะไป phase ที่สองนะครับอันนี้พี่ตกรถไฟนะครับคุณผู้ชมเมื่อเราตกรถไฟปุ๊บทำไงดีนี่เลยกด skill check ให้ทันนะครับกดตามอักษรที่มันมาให้เลยนะถ้ากดไม่ทันตกแล้วตกเลยตายเลยนะครับคุณผู้ชมห้ามนะฮะห้ามตกไปขนาดนั้นนะโอเคเตะเตะต่อยต่อยไปเรื่อยๆครับบอสเอ็นมูมันก็ไม่ได้เก่งมากเพราะว่าเรามากันหลายคนนะครับชิวๆครับ โอเคสวย และในตอนนี้เราเข้าสู่ phase ที่สองแล้วนะครับโอ้โห ถือว่าผ่านไปได้รวดเร็วจริงๆเลยนะครับสำหรับ phase ที่สองเราจะต้องฆ่าบอสเอ็นมุร่างจริงนะครับนี่เป็นร่างปลาหมึกยึกยือยึกยือคราเคนนะฮะมันจะชื่อว่า Flat Monster นั่นเองนะครับการเล่นในด่านนี้นะครับง่ายๆเลยคุณผู้ชมครับเข้าไปต่อสู้ฆ่าให้ได้นะครับเลือดเหลือน้อยเลือดแดงเมื่อไหร่กลับมาเติมเลือดอย่าฝืนนะเพราะว่าตีโคตรแรงเลยนะครับจริงๆมันก็จะมีเทคนิคในการตีด้วยนะครับถ้ามากันไม่หลายคนนะก็ให้อ้อมไปตีด้านหลังนะครับเพราะว่าถ้าตีด้านหน้าเนี่ยมันจะตีเราโดนนะแนะนำนะครับอ้อมไปตีด้านหลังสลับไปเรื่อยๆนะครับเซอร์วีพี่ไม่แจกนะเพราะว่าแพงมากเซอร์วีแบบนี้เก้าร้อย Robux เลยแพงจริงแพงจริงนี่ทำ damage ไปเรื่อยๆเลยครับมี skill อะไรก็ใส่ไปมียาอะไรที่ใช้ได้ก็พยายามใช้นะครับอย่าให้เลือดแดงเด็ดขาดถ้าคุณเลือดแดงเท่ากับคุณตายแน่นอนนะครับเรื่อยๆครับฆ่าไปเรื่อยๆนะครับทำ damage ไปเรื่อยๆเนาะและเมื่อเราผ่านแล้วนะครับก็จะมาเข้าสู่ด่านที่สี่เรียกว่าด่านที่สี่ก็คงจะได้เนาะอันนี้ให้เรานะครับกด skill check กดเร็วๆนะครับคุณผู้ชมครับในด่านนี้ถ้ากดไม่ผ่านก็จะไม่ผ่านเลยนะฮะก็จะมีเวลานับไปด้วยนะครับคือให้ผ่านแค่สามคนนะครับก็ผ่านแล้วจากห้าคนเนี่ยนะเออผ่านแค่ครึ่งเดียวก็ผ่านแล้วนะครับและใช่ครับอันนี้เป็นการผ่านกด skill check ครั้งแรกของพี่เลยนะครับด่านต่อไปเป็นด่านที่พี่ยังไม่เคยเล่นนะครับเป็นด่านสุดท้ายเลยก็ว่าได้นะครับด่านสุดท้ายนี้รถไฟนิรันดร์เนี่ยพังแล้วนะครับทั้งขบวนเลยเราลงมาจากรถไฟและใช่ครับเรามาต่อสู้กับอาคาสะนั่นเองนะครับโอ้โห ตึงๆแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าครับมีเรนโกคุมาช่วยเราพอดีใช่ครับหลังจากเรนโกคูช่วยเราอะนะเรนโกคูก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมโอเคสำหรับภารกิจอันนี้นะครับภารกิจที่ห้าใช่ไหมคุณผู้ชมภารกิจนี้ง่ายๆครับให้ฆ่าอาคาสะให้ได้แค่นี้พอนะครับเมื่อฆ่าอาคาสะได้แล้วดันรถไฟนิรันดร์ก็จะจบลงนะครับเออกดปกติเนี่ยเออกดปกติก็ผ่านแล้ว ไปซีเรียสโจมตีเป็น combo นะครับถ้าเป็น combo มันจะจบง่ายมากๆเลยนี่ครับอันนี้ก็จบแล้วนะครับเลือดอาคาสะก็ไม่ได้ถึงศูนย์หรอกแค่ครึ่งเดียวมันก็จบแล้วนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้ตัดเข้า cutscene นะฮะ นี่เลยเมื่อจบแล้วนะครับนี่ครับก็จะพาเรา warp มาสู่ห้องหีบสมบัตินะครับให้เราเลือกหีบของเรานะครับหีบคนอื่นเอาไม่ได้นะฮะก็จะเป็นหีบของเราแค่คนเดียวนะครับใช่ครับรอบนี้พี่เกลือมากๆเลยนะครับเพราะว่าปกติดันรถไฟนิรันดร์เนี่ยมันจะ drop ของที่โคตรหายากโคตร rare ด้วยนะครับแต่เนื่องจาก rate drop มันน้อยนะก็ตามสภาพแหละครับได้ยาสามสี่มาคุ้มๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกันกดไลค์ด้วยนะครับถ้าชอบมากๆอย่าลืมครับฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ไปละจู้ไปเลยครับ